สวัสดีเช้าวันที่สิบเก้าเดือนกันยายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดีใจนำสำหรับพี่น้องที่ โศกโศกมันหมัน แปดหกห้า หกแปด หกห้า ล่างหกแปด บนหกห้า ดีใจนำครับ มื้อนี้ครับเป็นเช้ามื้องานสายไหนเล็กน้อยแล้วครับหกโมงกว่าแล้ว งานเกษียณอายุราชการครับของคุณครูอยู่โรงเรียนดงงามนางงามครับ จัดชุดมินิ คาราโอเกะไปให้เพิ่น ในราคาย่อมเยาครับ จังติดตามรับชมเบิง จังที่เห็นใน อี พี ที่ผ่านมานะครับติดตั้งเครื่องเสียงตอน ยามมื้อแลง ชุดนั้นเลยครับในหอประชุมก็มีปัญหา เรื่องของ เสียงมันก้องครับ เป็นธรรมดาครับบ่แม่นห้องประชุมโรงแรม ที่มี ตัวซับเสียง มันก็สิเป็นก้องๆครับ เฮากะลดเบสแน่ กระจายมอนิเตอร์เนี่ยให้รอบจังบ่ได้เปิดดังครับเปิดดังมันก้องแห้งครับมัน บ่เป็นตาฟัง จังติดตามรับชมเบิ่งแล้วกันครับอย่าลืมครับเข้ามาเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กันหลายๆครับ ทั้งสามช่องทางครับ ทั้ง YouTube ป๋าร๊อคฅนทำเพลงครับ Facebook หลักนะครับป๋าร๊อคฅนทำเพลงใส่เสื้อสีดำเด้อครับโปรไฟล์ใส่เสื้อสีดำส่วนใส่เสื้อสีครีมสีเหลืองนั่นโดนแฮ็กไปแต่หลายปีแล้วครับ แล้วก็เปิดเพจไหมครับฝากเพจ Facebook ป๋าร๊อคฅนทำเพลงแฟนเพจครับ จะอัพเกี่ยวกับเครื่องเสียงนี่นะครับลงแฟนไอเพจ Facebook นะครับหลักๆเลย Facebook Facebook หลักนี่ก็คือเอาไว้ทาอัพ ทั่วไปครับ แต่เครื่องเสียงนี่คือ เอาลงเพจครับจังไดก็ฝากทั้งสามช่องทางนะครับ ไปติดตามรับชมเบิ่งบรรยากาศงานมื้อนี้ครับ เดี๋ยวไปต่อ เปิดเพลงออมๆครับ งานเกษียณครับ โรงเรียนดงงามนางามครับ เวลาตอนนี้โมงหนึ่งครับ นี่คือ พื้นที่จัดงานครับ นี่ตู้ลำโพงพี่เออยู่ข้างนอกครับ สวัสดีครับ โอ้ตัวจีนตัวนี้ ในนี่กะพี่พี่ แขกผมมีเกือบ นี่ โอ้นี่เพิ่นแต่งเก้าอี้มาให้นำครับนี่ เดี๋ยวผมต่อ คอมต่ออย่างก่อนครับ ต่อไปครับมาเปิดเครื่องกัน ในเช้ามืองานครับมื้อนี้ เปิดสวิตช์ เสียบปลั๊กเอานะครับ นี่เสียบปลั๊กเอาเลย จะเปิด stabilization ครับ ตัวรักษาแรงดันไฟครับ พอจะเปิดเปิดเนี่ยหลอดไฟตกวาบโหลดเมื่อกี้ เขาจะกักไว้ห้าวิ ปล่อยมาแล้ว เนี่ยไฟยามมื้อเช้ายามกลางวันนี่ดีกว่าเมื่อคืนนี่ครับสองร้อยสิบแปด ถือว่าโอเคครับ เปิด เบรกเกอร์ครับปลั๊กติดแล็ก ไม่ เจ บี แอล ครับ เค เอ็ม ซี แปด ครับใส่มานี่ เปิดคอม ผมใส่ interface ยู เอ็ม ซี สี่ศูนย์สี่ เอช ดี ครับ เอามาเล่นกับ Extreme นะครับ เพื่อคุณภาพเสียงที่เนียนขึ้นครับ เปิดปลั๊กติดแรกข้างบนนี้ครับ เมื่อวานครับบ่ได้ใส่รองเท้าพื้นกระเบื้องบ่ได้ต่อกาว จับซุ้มน็อตซุ้มนี้ดูดครับ คักเทคนิคการเสียงหอนครับ กดรีเซ็ตให้เขาคำนวณไหมครับ แต่จริงๆคำนวณแล้วเมื่อวานเนี่ยก็เอาไม่คำนวณมาอีกมื้อนี้ พร้อมแล้วครับ เปิดแอมครับ เอฟ เอ็กซ์ ซี ดี ครับ ครับ กลางแหลม A กับ B Channel ละใบครับ A กับ B ขับกลางแหลม Channel ละใบ C กับ D ขับมอนิเตอร์ Channel ละสองใบครับ เอฟ บี เก้า ดี ครับ ขับเบส Channel ละใบ เช่นกัน อยู่ข้างนอกครับ ชุดอยู่ข้างนอกนะสำหรับมอนิเตอร์ครับก็จะมีด้านหลังของหอประชุมนะครับ แล้วก็มีด้านหน้าของหอประชุม โดยที่ไม่ต้องเปิดดังมากมายมันก็ดังแห้งนะครับ บัดที่นี่ก็เปิดกลางแหลมครับ เปิดสักสิบโมงครับ สิบโมง มอนิเตอร์เซต เซตข้างหลังนี่ ผมก็สิเปิดไปที่เที่ยงนะครับ สิบสองนาฬิกา มอนิเตอร์ด้านหน้าครับบ่จำเป็นต้องเปิดดังมากมาย ผมจะเปิดไปที่ สิบโมงครับ sub bass ครับ ผมจะเปิดอยู่ประมาณโมงหนึ่งครับ โมงหนึ่งก็เพียงพอนะครับ เปิดไลท์กว่านี้ ข้างในอยู่บ่ได้ครับ ต่อไปเปิดตัว control นะครับ ตัว control mixer ผมจะเปิดทดสอบด้วยบันทึกการแสดงสดของบ่าวอุบลคนเมืองเลยครับ จังบ่ติดลิขสิทธิ์ครับ หลายคนครับ บอกว่าบ่เปิดเพลงนั่นเพลงนี้แน่มันเปิดว่าได้ครับ ลิขสิทธิ์เพลงครับ แต่จริงๆผมเปิดหลายเพลงอยู่ครับ ผมทายให้เห็นแค่เฉพาะเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ครับพร้อมแล้วนะครับ เปิดเพลงมา สัญญาณมาหรือยัง ยังไม่มาเร่งขึ้นเอาไป อันนี้คือเสียงภายใน สิบโมงสิบเอ็ดโมงครับกลางแหลม สเบต สิบเอ็ดโมงหนึ่งครับ
ลืมแล้วบ่ ลืมอายแล้วบ่ หลอกให้พี่มารอแกหลอกให้พี่มารอไปอยู่ในนอเห็นมาเลยไปอยู่ในเวยพี่เป็นคน โอ้ยได้นะ ยังแกงกันแน่นอนไปตั้งว่าของเขาหนึ่งแว่นจะไปไหนลงลงไปกันอยู่ห่างนี้แท้
เอามอนิเตอร์กันอีกก็ได้ครับ
จะสอนสกันที่ไม่เฮาเจอกันไม่กันที่เดี๋ยวสิในหูว่าเขาบางทีที่มาหวังเดินเดี๋ยวผู้ยังหวัง จะสอนสกันที่ไม่เฮาเจอกันไม่กันที่บ่ใช่บอกว่ามาขอเก็บหาพ่อเห็นผมทำมาอย่าง เอาเวลาสวัสดิ์กับพี่บ่ลงทุกทีเดียวไปเดี๋ยวมอนเดี๋ยวมอนมอนผมจะบอกว่ามาเฮาได้ออกเสียบางเข้านะ เรานักกัน สมัครพัฒนากับพี่ เราอยู่กัน ผูกพันที่ไว้ตาดี นัดกันไว้สงกรานต์จะกลับมาอีกทีไหนแน่มาวันนี้เราลองให้พี่มาเกิดสงกรานต์เราลองให้พี่ มาเกิดสงกรานต์ อาสาเขามาพี่อาช่วยบอกว่า โอ้ ยเป็นยังเจ้าจึงบอกมา ที่ต้องในหลังน้ำตาที่จะไปหาเธอที่ไหน รอรอ รอรอรอ รอพี่ อยู่เหลือกินที่บินมาแทบขาดใจ อยากโดดหน้าผาลงไป อยากโดดหน้าผาลงไปพบกันชาติใหม่ที่ผาหมออีแดงพบกันชาติใหม่ ที่ผาหมอ อี แดง บ้านใกล้กันบางวันก็แกงพังหา ช่วยมา คนตาเป็นลมลงดวง บ้านของเรามีแต่มากันมวน บ้านเอาส่วนกันไปแนวป่า หมอดังดัง ก็ยังภาษาบอกให้เสียง ตายเมื่อใดคำต้นแต่ยา ว่าพี่เขา ก็เอาหมอเท่ากันมา เลี้ยงเหล่ายาโอที่นาก็มีสี อันนี้ยังบ่ดีขึ้นอยู่อ่อนลงโบมาปล่อยมันโอไอเรื่องของใจอ่อนน้องว่าว่ากันยังบ่เห็นคนได้แบบตัดยาหาได้กาหัวน้อง ผิวเหลืองดังทองย้อนเอาเขาผิดทางเหลียวเบิ่งแขนขามีแต่ เอาไปเพียงว่าเมียลาย เมียจังใด มีแต่แนวคลำจะกินข้าวบังเก็บอยู่ข้างทางสิลงไปย้ำกายไปยำคำหัวกับมันลงดี กันจนเห็นบ่มีแห่งเสียเป็นเลยตากันแม่น้องแต่มาเหี่ยวอีกแม่น้องบอกกับเอาแต่ว่ากินในในยานตะไบแม่แห้งสิ่งแสดงกับเอาจำเป็นเฮาต้องหมดเอาเท่านี้แม่นคืออยู่กับผีเก่าวัดเอาไว้ก่อนเห็นแม่นอนเป็นตะบอกเลยอยู่กับฝันบังแน่นะบอกไอ้บ้าง บอกไอ้บ้างไอ้บ้างเด้อแม่คนดีคือกับของแม่ตีมาได้เงินหัวน้อง มาได้เงินหัวน้อง
มาครับกินข้าว
ห้องไอ้เละ เรื่องบัวนี่เบียร์
บ่ ก้อย ก้อยเนื้อกับต้ม เสียบไปครับมาเด้อ เอาเลยนะครับ
อิมินา สักกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ วาสิสีสิทธิภทรบวรวิเศษ อติเลกเตโช ชัยมังคลติเลกอเนก สวัสดีทั้งลี้พ้นและภัยหน่อยอายุคอยจากจีวังขอให้มีอายุยืนยาวบ่หน่อยขอให้หอดหอย เอาขวบน้องนาน ฝูงศัตรูมุมา
ขาตั้งมานอนลูก นักเรียนชั้นป สาม ก็ได้หมดเนาะป สาม มาลูกมาผูกแขนให้คุณครูสมยงแล้วลูกเร็ว มาผูกแขนอวยพรให้คุณครูสมยงมีสุขภาพแข็งแรงมาลูกมา
ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนวังสามหมอวิทยาคาร ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนอุดรพิทยานุกูล ระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ประวัติการทำงาน บรรจุที่โรงเรียนสุสิริโสภา อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย เมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ย้ายมาสอนที่โรงเรียนดงนาคนางาม เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อายุราชการ สามสิบแปด ปี
ผมเนี่ยนะครับชีวิตเนี่ยมันมัน มันเกินคุ้มเกินราคานะครับเกินคุ้มเกินราคาเนี่ยไม่ใช่ว่า ชีวิตจะร่ำรวยมั่งคั่งนะครับ
กันไปแต่หัวใจ จะไม่พลากแยกจากกัน หลังเกษียณเวียนมา ขอต้อนรับ ได้อยู่กับเพื่อนรุ่นน้องต้องสุขฝัน ขอ ให้สุข สุขภาพแข็งแรงแห่งชีวัน ความดีนั้นเราทั้งหมดขอจดจำ
โซ เซ คนผู้เทมาเดินมองเสนังหัวน้ำปลาคนผู้เทมาเดินมองเสนังหัวน้ำปลางานกะลาบ่เห็นก็สวยคนหูทุวันคนมาบ้านบาทิ้งปลา เล่าน้องต้องใด ให้ ดี ให้พี่น้องเย็นใจ ให้หักเจ้าของแน่เด้ออายคนเคยเคียงใกล้ยังเป็นห่วงอาย บ่เศร้าให้หักเจ้าของแน่เด้ออายเบอร์คนที่แน่เอาน้องอยากรักเขาที่ยังบ่เศร้าเป็นไฮโซไม่มีเจ้าชู้เขาไม่ตายเสียดายมันจ้า ร่วมสนุกด้วยกันนะคะโชว์ความสามารถด้วยกันค่ะ ไอ้หนองจากนั้นก็ตามฟังน้องสายทะลองเป็นเมืองน้ำสุขีสองกระสิ่งแน่น้ำกันเมืองสุ
สี่ผัวทำตามนาทีก็เราไม่เข้าใจกันอันนี้กันสอยนะคะ
โอ้ย
ตาดีว่าตาดีสี่คนตาบอดสี่วันปีก็ว่าเห็นหนีจะเทียนี้กันสอยเด้อค่ะ
เพราะว่าตาบอด
เนาะสี่คนตาบอดก็มาเถียงหีเนาะ
คนตาดีกับปิดไฟเลยนะเออ อย่ามันแจ้งพอด
แต่น้องเมืองความสัมพันธ์ คือส่วนทางเด้อ ขออนุญาตเจ้าภาพนะคะขออนุญาตผอชุติเดชนะคะมือนี้มากมวนนะคะฮักแท้คือเก่าค่ะบัดนี้
เสียงดีเสียงดีครับ
ตอนใจให้ไปก่อน สายตาจ้องเงามองต้องหน้าตาเป็นหูสายตาจ้องเงามองต้องหน้าตาเป็นหู
ต่อไปล่มซาคนหลายใจด้วยค่ะ
ล น้ำนอง นั่งมองแม่เป็นคนใหม่น้ำตาพี่ไหลอาบลงใบหน้า ไม่อยากวาสนาเขามันมีกาส่วนน้องดาวของทอง ขอมองให้เต็มตาหน่อยถึงแม้บุญน้อยก็ยังคอยเลี้ยวแล ได้เวลาต้องไปบ้านกันแท้ ไปมาแบกแผลลงน้ำตามเคยโอ้เขาเอ้ยอย่าไปหวังเอาเลยเอามันใช่ไรกาเขาอีกกาทำปลอย
มวนน้ำกันจ้า สายลมเดือนตุลาออกพรรษาพานาตื่นเต้นเขาใจว่าน้อง น้องคิดถึงคนรักคนใจลมพัดแห้งสะเทือนไปหอดหัวใจผู้เฒ่าคนเคยบอกไลูกแบบนี้เอิ้นว่าสายลูก
รักกันชอบกันไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่มี ที่ควรทำบุญต่อทนก็ให้ถึงชาติหน้า ปีนี้น้องจ้า น้องจ้า คุณจ้าคนดีก่อนหมดลา น้องจ้ามีได้ฝาก
เอาเจ้าเรามาต่อป่ะครับต่อไป ต่อไหมมีเพลงไหมเอา
รักเลยน้อง จนหมดหัวใจ รักเลยไป ให้เธอจงรอ
ตอนนี้ครับเวลาสิบหกนาฬิกา เลิกงานแล้วเก็บของไปสิบหกกว่า ตอนนี้นะครับ เริ่มเก็บของใส่รถครับ ข้างในก็ถอดสายถอดตรงถอดสายแล้วเหลือแต่ จัดของใส่รถครับตอนนี้
ร้อยยักยักไปในใจ
ขอให้มีงานต่อไปอีกครับ ชุดนี้หลายคนถามว่า รับงานเท่าไหร่นี่นี่ชุดที่เห็นนี่ งานมื้อนี้ ผมบอกเลยผมรับ สองพัน บาทนะครับ ถือว่า ตามถ้าว่า ถือว่าถือครับผมบ่เคยรับงานถือปานนี้ อันนี้พ่อมัน เอิ้นใส่ตลอดครับก็เลย คิดว่ามัน สองพัน นะครับ งานนี้ นี่เห็นซ้ำเห็นนี่นะครับ คันว่าแพงกันแล้วแต่นะครับ ตอนนี้ครับผมก็มาตาม ที่มาได้นะครับนี่ก็มากันสามคนนี่ งานนี้ สองพัน ครับเริ่มแต่เช้าฮอด ตอนนี้สี่โมงแลงครับ ตามนั้นนะครับจุดนี้ เรียบพันเดียวเบิด นี่เกือบแล้วแล้วครับ ในก็ได้เดินทางกลับครับ สี่ห้าโมงเย็นครับตอนนี้
นี่มันงานถึง
วันนี้ก็จะไปของลงอีก
นี่ บอลนี่สุดท้าย
เก็บของไว้อีกครับ งานก็สิสัปดาห์หน้าก็สิมีอยู่ คิดว่า <laughs> กับเพิ่นจ้าง ก็สิไปชุดนี้คือเก่าครับ หรือเพิ่นจ้างชุดไหนก็นี่ก็แล้วแต่ นะครับก็สิไปชุดไหน เรียนทีมงานมาให้มันพร้อมเอาหกล้อไปนะครับ งานที่ผ่านมาครับก็เรียบร้อยตอนนี้เดินทางกลับบ้านครับ มีชุกหกแน่มีหยังแน่ก็ตามสไตล์ของงานเลี้ยงงานสังสรรค์ครับ ขี่แล้วเมายา ผมก็บ่ได้ถ่ายดอกนะครับ แต่ก็งานออกมาได้ดีครับก็อาจจะมีงานต่ออีกครับ งานเกษียณนี่ก็ผอ.มาหลายโรงเรียนนะมาร่วมงานก็ ขอให้มีงานต่อไปอีกนะครับผมก็ถ่ายให้ท่าน ได้รับชมกันว่า หอประชุมนะครับผมเฮ็ดจังซี่เสียงมันก้องแห้งบ่นะครับท่านฟังมึงในคลิปเอาเด้อแต่ในหูไอ้สถานจริงเนี่ยนะครับ กล้องนิดเดียวครับกล้องนิดเดียวเขาก็แก้ปัญหาตามเอาฟังมึงนะครับ กล้องอย่างกล้องเสียงเบสบ่เสียงเบสมันเกิดสะท้อนนะครับลดเสียงเบสลงตามนั้นนะครับตามสถานการณ์ ผมก็บ่ได้มีหลักการอีหยังนะครับแต่ว่าก็เฮ็ดไปไทยไปเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องได้เฮ็ดตาม เพื่อมันดีขึ้นนะครับจังใดก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันหลายๆครับกับช่องป๋าร๊อคฅนทำเพลงครับ คลิปนี้ก็คงจะเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ เดินทางกลับบ้านแล้วครับ